สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Craze ช่องที่พาคุณไปสัมผัสความเร้าใจของรถยนต์ทุกคัน ราวกับกำลังขับมันอยู่ตรงหน้า วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ตำนานที่กำลังจะกลายเป็นราชาแห่ง Luxury Flagship SUV อย่าง BMW X8 รุ่นปี 2027 ที่เคยเป็นเพียงข่าวลือมานาน แต่ตอนนี้พร้อมพลิกโฉมวงการด้วยการเป็น Ultra Luxury Coupe Style SUV ที่เหนือชั้นกว่า X7 และ XM แต่สำหรับรุ่น 2027 นี้ มันกลับมาพร้อมเซอร์ไพรส์สุดพรีเมียม ด้วยระบบ Plug-in Hybrid ล้ำหน้า ที่ผสานเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo กับมอเตอร์ไฟฟ้าส่งพลัง สร้างแรงม้ารวมสูงสุดกว่า 750 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า 800 นิวตันเมตรทำให้การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉับไว และเงียบสงบในเวลาแค่ 4 วินาที ตอบสนองดีขึ้นกว่า XM รุ่นก่อนถึง 25%เพราะมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริมในทุกจังหวะออกตัวและเร่งแซงทำให้คุณขับในเมืองไทยที่รถติด หรือทางด่วนได้อย่าง confident และ powerful โดยวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า 80 กิโลเมตร ประหยัดเชื้อเพลิงสูงขึ้น 30%ช่วย save เงินในกระเป๋าและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงสมรรถนะระดับ M ที่ลากจูงได้สบาย การออกแบบภายนอกใหม่ที่ bold และ futuristic กว่าเดิม ด้วยกระจังหน้า Illuminated Kidney Grille ขนาดใหญ่ LED Split Headlights ทรงคมกริบ และหลังคา Coupe-like ที่เพรียวบางลงด้วย Aerodynamics ที่ดีที่สุด ลดแรงต้านอากาศ 15%ทำให้ขับทางไกลนุ่มนวลและ Efficient ยิ่งขึ้น ล้ออัลลอย 23 นิ้วกับ Flush Door Handles ที่ซ่อนเก็บ ทำให้ X8 2027 ดูพรีเมียมและ Luxury จริง ๆ ไม่ว่าจะจอดหน้าคอนโดหรู หรือขับธุรกิจระดับสูง เมื่อเทียบกับ X7 ที่ดูใหญ่โตแต่คลาสสิก ตอนนี้มันคือ SUV ที่ refined และ versatile อย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางและหรูหราระดับ private jet ด้วยวัสดุ Merino Leather Premium สุด และเบาะนั่ง Captain's Chairs ปรับไฟฟ้า พร้อม Massage 10 โปรแกรม ที่รองรับสรีระศาสตร์ดีกว่าเดิม ช่วยลดอาการเมื่อยล้าในการขับนาน ๆ ได้ถึง 50%พื้นที่เก็บสัมภาระมหาศาลกว่า 800 ลิตรเมื่อพับเบาะทำให้ขนกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ผู้บริหารได้สบาย ๆ โดยไม่เสียความ practical เทคโนโลยีภายในอัปเกรดแบบก้าวกระโดด ด้วย Curved Display เต็มแผง Triple Screen รวมคลัสเตอร์ดิจิตอลและหน้าจอกลางขนาดใหญ่ รองรับ iDrive 9 AI Voice Control และ Entertainment ด้านหลังแบบโรงหนัง ทำให้คุณเชื่อมต่อโลกภายนอกได้โดยไม่เสียสมาธิจากถนนที่แสนวุ่นวาย ส่วนระบบความปลอดภัย ADAS ล้ำหน้าที่สุด รวมถึง Adaptive Cruise Control Level 3 เบรกอัตโนมัติตรวจจับทุกอย่าง Rear Axle Steering และ Air Suspension e-Active ที่สแกนถนนล่วงหน้า ทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยและ Confident มากขึ้น โดยเฉพาะในฝนตกหนักหรือจราจรหนาแน่น การขับขี่รู้สึกนุ่มนวลราวกับลอยตัว แต่หนึบแน่นด้วยช่วงล่าง Adaptive และ xDrive AWD ที่สลับโหมดฉับไว ช่วยให้ X8 2027 กลายเป็นรถที่ Efficient และ Comfortable สุดๆ สำหรับชีวิตจริง ทั้งขับธุรกิจหรือพักผ่อน ราคาเริ่มต้นเริ่มฐานที่ประมาณ 8 ล้านบาท คุ้มค่ากับความหรูหราที่พุ่งสูงจาก XM และรุ่นท็อป M หรือ Ultra Luxury ที่เกิน 12 ล้านบาท มาพร้อมฟีเจอร์พรีเมียมเต็มพิกัด ที่ทำให้คุณรู้สึก bold และ exciting จริง ๆ สรุปแล้ว X8 2027 นี้ไม่ใช่แค่การอัปเดต แต่คือการปฏิวัติที่ทำให้ตำนาน Flagship SUV กลับมา smart และ Stand out กว่าเดิม มันคือตัวเลือกที่ versatile ครบเครื่องที่สุดสำหรับใครที่ต้องการรถที่หรู แรง ประหยัด และล้ำหน้าที่สุดในโลก อย่าพลาดรีบจับตาการเปิดตัวเดี๋ยวนี้ แล้วมาร่วมพูดคุยในคอมเมนต์ว่าคุณชอบจุดไหนมากที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Car Craze เพื่อไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆ ครั้งต่อไป ขอบคุณครับ